อันนี้ก็คือที่เราเอาไปใส่ น้ำยาล้างจานผสมเกลือ แช่ช่องฟรีซ เอ้ยแช่ช่องฟรีซประมาณ ยี่สิบนาที แล้วก็มันก็ออกมาประมาณที่เราเอามาเล่นดู ก็มีความเนียนๆเลยนะ ว่าความเนียนอยู่ลอง ลองเทมาดู เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว จะลองเล่นดู มันเลื่อนแล้วมันดูไม่ติดนะ นี่คือสันไลผสมเกลือ ก็ติดมืออยู่เนี่ย ไม่ใช่คือแล้วเนี่ย โอ้ยเหลว เดี๋ยวเราลองทำสูตรอื่นดู แหละ ก็ติดมือนะ แต่ว่าถ้าเราเนี่ย มันก็ไม่ติดช้อนนะ ทำไมมันติดมืออย่างนี้ เดี๋ยวเรา ถ้าใครมีสูตรไหนก็คอมเมนต์มาได้เลย คืออันนี้มัน เหลวมันไม่ได้อะ พนคือมันไม่ได้อะเนี่ย สันไลกับน้ำยาล้างจาน แช่ฟรีซยี่สิบสี่ชั่วโมงก็กลายเป็น นี่ทำอย่างนี้อย่าไปทำตาม